การประเมินคัดเลือก กศน.ต้นแบบ 5D พรีเมียม พลัส ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 กศน.ตำบลคลองมะพลับ สังกัด กศน.อำเภอศรีนคร สังกัดสำนักงาน กศน.จังหวัดสุโขทัย กศน.ตำบลคลองมะพลับ ได้รับความอนุเคราะห์ให้ใช้อาคารองค์การบริหารส่วนตำบลคลองมะพลับหลังเก่า ซึ่งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 6 ตำบลคลองมะพลับ อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัย จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS มีข้อมูล สถานที่ตั้ง ลักษณะพื้นที่ตั้ง พิกัดตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากร ชื่อและเบอร์โทรติดต่อหัวหน้ากศน.ตำบล ลิงก์เว็บไซต์ ข้อมูลสาธารณูปโภค มีสื่ออุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวก มีจำนวนผู้เข้าใช้บริการ มีข้อมูลของบุคลากร กศน.ตำบล ชื่อข้อมูลคณะกรรมการ กศน.ตำบล มีรายงานผลข้อมูลให้ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีให้เป็นปัจจุบัน พร้อมทั้งมีการรายงานข้อมูลพื้นฐานในระบบ DMIS ที่เป็นปัจจุบัน มีการรายงานสรุปการลงทะเบียนในภาคเรียนนั้นๆ พร้อมทั้งทำจัดตั้งกลุ่มนักศึกษากศน. มีจำนวนนักศึกษาทั้งหมด 45 คน ของนักเรียน มีบัญชีลงเวลาผู้เรียน มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายภาค รายสัปดาห์ มีปฏิทินการพบกลุ่ม รวมทั้งผู้เรียนไม่น้อยกว่าร้อยละ จำนวนการเข้าสอบของผู้เรียนร้อยละ 80.00 มีนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ร้อยละของผู้เข้าสอบ เอ็นเน็ต 83.33% มีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาอาชีพ พัฒนาทักษะชีวิต พัฒนาสังคมและชุมชน กระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเกินเป้าหมายที่กำหนด มีการจัดกิจกรรมในบ้านหนังสือชุมชน มีการจัดกิจกรรมให้ความรู้ สับเปลี่ยนหมุนเวียนหนังสือ มีกิจกรรมห้องสมุดชาวตลาด เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่ ครูกศน.ตำบลเข้าร่วมประชุมวางแผนร่วมกับภาคีเครือข่ายเพื่อสนับสนุนงานในพื้นที่ตำบลคลองมะพลับ และร่วมโครงการดับทานเศร้าเก่าลืมแก่ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลคลองมะพลับ และโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลคลองมะพลับ จำนวนงานตามนโยบายที่เร่งด่วนหรืองานที่ได้รับมอบหมาย โครงการฝึกอบรมหลักสูตรของผู้สูงอายุ โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ โครงการส่งเสริมการรู้หนังสือ โครงการสนับสนุนกกต.มีการจัดประชาสัมพันธ์รณรงค์การใช้สิทธิเลือกตั้ง ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่นของตำบลคลองมะพลับ สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบลคลองมะพลับ มีความดึงดูดน่าสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ มีจุดเช็คอินให้นักศึกษาได้เข้ามาร่วมทำกิจกรรมในการจัดกระบวนการเรียนการสอน ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ มีการปฏิบัติงานที่เป็น Best Practice ในเรื่องของการส่งเสริมกิจกรรมระหว่างผู้สูงอายุและภาคีเครือข่าย มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้ระบบ Google Meet Line YouTube เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม มีการบูรณาการการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับประชาชนและนักศึกษา ผู้เรียน ผู้รับบริการการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง มีความสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ มีการใช้ประโยชน์สำหรับภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้ มีการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายในระบบพื้นที่ร่วมกันวางแผน มีการทำบันทึกข้อตกลงร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลคลองมะพับ รวมถึงหน่วยงานอื่น ๆ และมีผลเชิงประจักษ์ได้เด่นชัดเห็นได้จากความร่วม ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้งานได้จริง ให้กับนักศึกษาและผู้สนใจที่จะเรียนรู้